กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบสาม ยุแยง ที่นี่คือแหล่งน้ำที่เราจะใช้ หากว่าน้ำสำรองจากแหล่งที่สองหมดค่ะ คีตาและผู้จัดการโรงแรมพาเอริกามาดูที่เก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับการผลิตเครื่องดื่มทั้งหมด น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก อาศัยน้ำจากภาครัฐไม่ได้หรอก บางคราวน้ำไม่ไหล บางครั้งน้ำไม่พอใช้ ดังนั้นทางโรงงานจึงมีแหล่งน้ำสำรองเสมอ เอริกาเดินตรวจงาน เช็คลิสต์สิ่งที่เดนิสส่งมาให้ ก่อนจะเดินให้ทั่วบริเวณ พบว่าแหล่งสำรองแห่งนี้ คาดการณ์ว่าจะมีน้ำมากพอตลอดใช้ทั้งปี ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมคะ คีตาเองก็ถือโอกาสมาตรวจงานด้วย ที่นี่เรามีผู้จัดการใหญ่เป็นคนคอยควบคุม ซึ่งทำงานกับอาสาวของเธอมาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้อีกฝ่ายเริ่มป่วยหลายโรค เลยคิดว่าอาจจะต่อสัญญากันอีกไม่นานหรอก คีตาสนใจงานโรงงานเหมือนกัน และถ้าเกิดอาคิมอนุญาต บางทีอาจจะพาดาหวันมาอยู่แถวนี้ เรียนรู้การทำงานจากขั้นเริ่มต้น พออาคิมอยากจะวางมือจริงๆ คีตาค่อยย้ายกลับเข้าบริษัทเหมือนเดิม ค่ะ ถือว่าสอบผ่านเลยนะคะพี่คี ไม่ว่าหล่อนจะเรียกพี่คีมากแค่ไหน คีตายอมรับเลยว่าไม่คุ้นชินหรอก อันที่จริงแล้ว เอริกาควรเรียกเธอว่าคุณคีมากกว่า โดยเฉพาะแท้จริงแล้วนั้น คีตาไม่ได้อยากจะนับญาติกับเอริกามาสักนิด เธอผายมือเชิญแขกขึ้นรถ เมื่อการตรวจสอบสิ้นสุดลงแล้ว คีตาเองก็คิดถึงดาวหวันใจแย่ จะได้รีบกลับบ้านกันเสียที ตายจริง เอริหิวข้าวแล้วล่ะค่ะ พี่คีมีร้านอาหารแนะนำไหมคะ คีตาพ่นลมหายใจออก ก่อนจะตอบไปว่า ก็พอมีร้านน่านั่งอยู่หลายร้านนะคะ ก็ถือว่าเอริกาคือแขก เป็นผู้ประสานงาน ได้รับความไว้วางใจจากเดนิส คีตาจึงต้องรับรองแขกให้ดีที่สุด คีตาสั่งคนขับให้ช่วยพาไปที่ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารไทยน่านั่ง สไตล์แบบซุ้มบ้านสวน ครั้นหันมาอีกครั้ง ผู้จัดการที่คิดว่าจะชวนไปทานด้วย ก็เดินหายไปแล้ว กลายเป็นว่าคีตาต้องไปกินข้าวกลางวันกับเอริกาสองคน ระวังด้วยนะคะ หลังจากเข้ามาในร้าน ทั้งสองเลือกโต๊ะ เอริกาเลือกเสียไกล ดังนั้นเราต้องเดินอีกสามร้อยเมตร สองข้างทางมีต้นไม้ขึ้นคลุมให้ร่มเงา ส่วนเส้นทางเป็นถนนลูกรังทั้งหมด มีบ่อน้ำขังเจิ่งนองอีก เขามีรถจะมาส่ง หากแต่เอริกากลับอาสาเดินเอง บนถนนเต็มไปด้วยบ่อน้ำ แถมพื้นก็ลื่น ขี่ตาสบายมาก เลือกสวมกางเกงและรองเท้าผ้าใบ ส่วนเอริกากลับสวมชุดกระโปรงมาซะอย่างนั้นแต่แล้วเอริกาก็ต้องร้องไว้เพราะเมื่อตัวเองลื่นคีตาก็ต้องรีบหันมาหาเธอรีบคว้าเอวของเอริกาเอาไว้และไม่ได้มีภาพ slow motion หรอกร่างสูงตัดสินใจปล่อยมือทันทีที่เอริกายืนได้ ระวังด้วยนะคะ คีตาบอกเป็นรอบที่สองและในใจก็นึกเอาไว้ว่าทำไมต้องอยากมานั่งซุ้มเสียแสนไกลซุ้มข้างหน้ามีเป็นสิบบ้าหรือเปล่า และแล้วก็มาถึงด่านยากอีกเพราะมันต้องขึ้นสะพานไม้ที่ดูผุพังอย่างไรก็ไม่รู้ข้างล่างนั่นเป็นร่องน้ำที่เจ้าของร้านเขาขุดขึ้น คีตาก้าวขาสามครั้งก็ข้ามสะพานได้เธอหันไปมองเอริกาแล้วก็ลุ้นกับหล่อน ขอนะ ขอเลยอย่าตกลงไปฉันอยากรีบกินจะได้รีบกลับคิดถึงดาวหวันสุดที่รักจะแย่อยู่แล้ว ไม่มีอะไรหรอกค่ะค่อยๆเดินมานะคะ คีตาให้กำลังใจจากนั้นก็ยิ้มจอมปลอมให้แม้ในใจจะด่าเอริกาไปแล้วน่าจะห้าพันครั้งแล้วมั้ง แม้เอริกาจะทำตัวดีขึ้นอีกทั้งยังมีความเป็นมืออาชีพแต่เข้าใจหรือเปล่าคนไม่ชอบขี้หน้ายังไงก็ไม่มีวันชอบขี้หน้ากันวันยังค่ำ ใหญ่ลูกคุณหนูอย่างเอริกากำลังตั้งสมาธิพรูลมหายใจเข้าออกตั้งใจว่าต้องทำให้ได้ ถอดส้นสูงก่อนดีไหมคะเอริกาเสนอแล้วแต่งตัวเหมือนจะไปแฟชั่นวีคหล่อนก็เกินคนนะแม่เอริกา ไม่เอาค่ะเอริกกลัวหนามตำเท้า ขีตากลอกตาบนใส่แขกเข้าใจว่าคนมันชอบของสวยๆงามๆแต่มาตรวจงานนะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องสวมส้นเข็มสี่นิ้วมาด้วยดีไหมเมื่อสักครู่ก็เกือบหัวทิ่มขีตาไม่ว่าหรอกถ้าได้ทำงานในออฟฟิศแต่นี่บุกป่าฝ่าดงมาเชียวนะ เอริกากางแขนทั้งสองข้างออกพร้อมๆกันนั้นก็ค่อยๆก้าวเท้าไปข้างหน้า ขีตาลุ้นจนแทบเยี่ยวจะราดบ้าเอ้ยทำให้เธอเหนื่อยไปด้วย ช้าๆนะคะค่อยๆก้าวล่ะ เหมือนพี่เลี้ยงนางงามก็ไม่ปานส่วนอีกมือยื่นไปหาหล่อนแต่แล้วแม่นางแบบกลับถกขาไม่ขึ้นเพราะว่าคริสเตียนลูบูแตงสีแดงนั้นมันติดกับซอกหลืบของสะพาน โอ๊ยพี่คีช่วยเอริด้วย อะไรคะเกิดอะไรขึ้น ใบหน้าเอริกาเกิดรอยตกใจร่างของหล่อนนั้นกำลังโงนเงนอยู่อย่านะเยบ้าอย่าหล่นลงไปเชียว ฮือพี่คีช่วยเอริ แล้วเสียงตูมก็ดังขึ้นเอริการ่วงลงไปในน้ำจนได้เหลือไว้แค่รองเท้าพื้นสีแดงของหล่อน ขีตากลั้นขำไม่ไหวแล้วในใจเอาแต่นึกสมน้ำหน้าและแล้วแม่สาวตัวสูงก็ระเบิดหัวเราะออกมาก็จะไม่ให้ขีตาหัวเราะได้ยังไงกันล่ะในตอนนี้เอริกานั่งกรีดร้องอยู่ในร่องน้ำโอ๊ยอยากจะหัวที่ไม่ได้แปลว่าอยากกินหัวแต่หมายถึงอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงไปเลยต่างหาก มาค่ะ มา ว่าแล้วไหมล่ะ สวมไปสิ สูงสี่นิ้ว เขาเอาไว้เดินในที่แบบนี้ซะที่ไหน อยากจะสวย แต่ไม่ได้ดูธรรมชาติเลยแม่คุณ คีตาโยนสูทไปที่บนซุ้ม ถอดรองเท้าและถุงเท้าออก ตามด้วยการพับขากางเกง แขนเสื้อ เพราะคิดว่าอย่างไรก็คงเปียก เธอหาทางยืนบนขอบตลิ่ง จากนั้นก็ยื่นแขนออกไปให้เอริกา ซึ่งฝ่ายนั้นเอาแต่ร้องไห้ ก่อนจะหันมาทำทีปั้นปึง พี่คีอ่ะ ไม่ช่วยเอริเลย ก็นี่ไงล่ะคะ เอาแขนมาสิ คีตาอดหัวเราะไม่ได้ เรื่องที่เกิดขึ้นกับเอริกานี้ หล่อนอย่าโทษคนอื่นเลย ก่อนจะโทษใคร หล่อนโทษตัวเองก่อนเด้อจ้าแม่ เอริเปียกหมดแล้วเนี่ย เอริกาหน้านิ่ว หมดกันเสื้อผ้า อยากจะร้องไห้เหลือเกิน เดินอย่างยากลำบากไปหาคีตา ไอ้น้ำนี่ก็เย็นนัก มันไม่ได้ลึกมากหรอก เพียงแค่หัวเข่า แต่ว่าตอนที่ลงมานั้น เอริกากลับทิ้งร่างลงไปทั้งตัว หมดสภาพกันเลยทีเดียว เอริกาจับมือของคีตา คีตาดึงเอริกาเข้าไปหา อาศัยจังหวะนั้น เอริกาพาตัวเองไปซุกในอกอุ่นของเขา กลิ่นน้ำหอมอันคุ้นเคย นั่นทำให้เอริกาอยากซบอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน คุณ ปล่อย ฉันเปียกหมดแล้ว คีตาค่อยๆแงะอีกฝ่ายออกอย่างรังเกียจ เห็นไหม คิดเอาไว้แล้วไม่มีผิด สุดท้ายก็เปียกกับแม่นี่จนได้ ขอโทษค่ะ ก็เอริหนาวนี่คะ เอริกากอดตัวเองเอาไว้ ยังจะทานต่อไหม เรากลับกันดีกว่า ไม่เอาค่ะ เอริหิว นะคะ พี่คี เอริหิวจริงๆนะคะ คีตาได้แต่บ่นในใจว่า นี่หล่อน เปียกไปทั้งตัว ยังจะมีกระจิตกระใจมานั่งกินข้าวอยู่หรอ ทว่าสีหน้าที่แสดงออกนั้น กลับเป็นแค่เพียงการพยักหน้า ท่องไว้ เราเป็นนางเอก ท่องไว้ นี่คือแขกของคู่ค้า คีตาช่วยเอริกาขึ้นไปนั่งบนซุ้มอาหาร ร้านอาหารบรรยากาศดีมาก เธอกับดาหวันวางแผนกันว่าจะมาที่นี่ด้วย น่าเสียดายที่คนตัวเล็กมาไม่ได้ หนาวจังเลยค่ะพี่คี งั้นก็เอาเสื้อฉันไปคลุมก่อนก็แล้วกัน คีตาแสนจะเหนื่อยหน่าย ยกสูทลำลองของตนเองให้ บรรยากาศเริ่มอึดอัด โดยไม่รู้ว่าคีตาจะชวนอีกฝ่ายคุยเรื่องอะไร รู้แค่อย่างเดียวว่า เอริกากำลังเอาโทรศัพท์มาพิมพ์ข้อความอะไรสักอย่าง คีตาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาบ้าง กดโทรหาดาวัน แต่น้องกลับไม่รับ วัดตัวมันน่าจะเสร็จแล้วนี่นา พอคีตาทำหน้าไม่สบอารมณ์ เอริกาก็เผลอยิ้ม ก่อนจะกล่าวกับคนตัวสูงว่า น้องดาวันไม่รับสายหรอคะ เปล่านี่คะ คีตาไม่ได้สนใจคำถามหรอกเรื่องส่วนตัวของเธอไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ รออีกประมาณยี่สิบนาทีอาหารก็มาเสิร์ฟเนื่องจากว่าคีตาโทรมาสั่งก่อนมากันสองคนสั่งอาหารมาหกอย่างคีตากินเหมือนแมวดมส่วนเอริกากินบ้างแต่เน้นถ่ายรูปมากกว่าและแต่ละรูปนั้นก็ติดคนที่มานั่งทานข้าวด้วย เอริกาโพสต์ลงบน account ของตัวเองเป็นภาพถ่ายของอาหารทุกอย่างหน้าตาน่าทานและที่สำคัญนั้นถูกภาพติดคีตาแบบครึ่งตัวไปด้วยหากแต่ไม่ให้เห็นหน้าหรอกทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจหากแต่กลับมีคีตาอยู่ด้วยในทุกเฟรม แฮชแท็ก วันเสาร์เราต้องทำงาน แฮชแท็ก มื้อนี้พิเศษมาก แฮชแท็ก กินข้าวกับเพื่อนร่วมงานจริงๆนะ แล้วเอริกาก็โพสต์ลงไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก่อนที่รูปของเธอจะถูกกดไลค์รัวๆเพราะก่อนหน้านั้นเอริกาเพิ่งประกาศตัวเองว่าตนเองมีรสนิยมทางเพศแบบไหนและการที่อวดรูปของผู้หญิงคนหนึ่งแถมยังทำทีเหมือนปกปิดหน้าตาเขานั้นมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปมากโข ดาหวันกำลังนั่งอยู่ในคลินิกรักษาสัตว์เพราะเธอกับพัชชาเอาเจ้าแมวน้อยมาหาหมอและต้นเหตุที่ทำให้มันบาดเจ็บจนกระทั่งต้องพามาที่นี่นั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ดาหวันคนนี้เมื่อตอนออกมาจากร้านตัดชุดแต่งงานดาหวันขึ้นรถแล้วสตาร์ทเครื่องทว่าเธอกลับได้ยินเสียงของเจ้าแมวน้อยอย่างชัดเจนดาหวันตัดสินใจดับเครื่องยนต์เธอลงจากรถหาที่มาของเสียงจนกระทั่งได้ยินชัดว่ามันดังมาจากห้องเครื่องพอเปิดฝากระโปรงออกแต่ด้วยความที่ผู้หญิงขับรถดังนั้นจึงค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยพอดีกับพัชชาขับรถผ่านมาเห็นเขาจอดลงข้างทางแล้วเดินเข้ามาหาและแล้วเจ้าแมวน้อยก็ถูกฮีโร่พบเข้าจนได้ดาหวันกับพัชชาจึงพามันมาหาหมอดาหวันน้ำตารื้นเมื่อมันได้รับบาดเจ็บมีแผลที่เท้าเล็กๆเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูกโชคดีที่มีพัชชามาด้วยเจ้าแมวน้อยเลยได้รับการรักษาจากคุณหมอ ในระหว่างที่รออยู่นั้นพัชชาเล่นโทรศัพท์มือถืออ่านข่าวข้าวเวลาและเห็นโพสต์ของเอริกาแล้วมุมปากของพัชชากลับยิ้มยันแผนการของน้องสาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ ขีดตาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้โลกโซเชียลนะจะบอกให้ เอ๊ะน้องสาวพี่มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย พัชชาแกล้งพูดเสียงดังๆให้ดาหวันได้ยินหวังจะเรียกร้องความสนใจจากอีกฝ่ายและเมื่อดาหวันสนใจพัชชาก็เอียงโทรศัพท์มือถือไปให้ดูอีก เอริเขาเพิ่งเปิดตัวว่าชอบผู้หญิงนะคะ พัชชาเล่าสังเกตว่าดาหวันกำลังมุ่นคิ้วเพราะเห็นเสื้อสูทที่เอริกาสวมอยู่ แล้วนี่ก็เปิดตัวกันแล้วเหรอไม่ได้การแล้วเห็นทีว่าพี่ต้องไปถามแล้วล่ะว่าแฟนของเอริเป็นใคร พัชชาเล่าอย่างออกรสทำทีไม่สนใจดาหวันพัชชายิ้มกลิ่มอยู่ในใจมันสนุกจริงๆนะกับการยุให้คนเขาแตกกัน ด้านดาหวันเธอตกใจมากเพราะเสื้อสูทที่เอริกาสวมนั้นมันคือสูทของคีตาเธอจำได้เพราะเธอเป็นคนเตรียมเสื้อผ้าให้เขาเองกับมือส่วนผู้หญิงที่ถูกมองว่าเป็นแฟนของเอริกานั้นอีกฝ่ายคือคีตาแน่ๆดาหวันรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาแล้วหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เธอไม่รู้หรือเปล่าดาหวันมัวแต่สนใจเรื่องงานแต่งจนพลาดเรื่องของว่าที่สามีไปหรือเปล่ากันนะ กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ